สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับจะมาทดลองเปรียบเทียบเสียงของดอกลำโพงคนละรุ่นกันนะครับ วันนี้ดอกลำโพงที่จะนำมาทดสอบนะครับ ก็จะเป็นลำโพงของ P .AUDIO กับลำโพงของ NPE นะครับ ดอกลำโพงของ P .AUDIO นะครับจะเป็นรุ่น E12 300S นะครับ ส่วน NPE จะเป็นรุ่น ML 1230 นะครับ ก็จะให้มาลองฟังเสียงนะครับ จะมาทดลองฟังเสียงดูว่า ลำโพง2รุ่นนี้เสียงมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ให้ดูด้านหน้าของดอกลำโพงของ NPE ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนดอกลำโพงของ P .AUDIO นะครับ จะอยู่ในตู้ตอนนี้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงของ P .AUDIO ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาฟังเสียงของ NPE นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบดูว่า เสียงมันจะแตกต่างกันยังไง แต่ละรุ่นเสียงจะเป็นยังไง โดยในการทดลองนี้นะครับ จะทดลองในตู้สูตรเดียวกันก็คือตู้นี้นะครับ เดี๋ยวจะฟังของ P .AUDIO ก่อน ฟังเสร็จก็จะถอดเอา NPE ใส่ลองดูนะครับ ก็ มาลองฟังเปรียบเทียบกันดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันดับแรกมาฟังเสียงของ P .AUDIO E12 300S กันก่อนนะครับ โอเค เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้จะลองเปลี่ยนไป ใช้ของ NPE กันดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ถอดดอกลำโพงของ E12 300S ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์มันลอกออกแล้วนะครับ ก็ผ่านงานมาเยอะพอสมควรนะครับ นี่สติกเกอร์หลุดแล้ว P Audio เป็นรุ่น E12 300S นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็เทียบโครงสร้างกับ NPE ML 1230 นะครับ ก็แตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างแรกนะครับ 1 ขนาดของแม่เหล็กนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของตัว E12 300S นี่จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าเยอะพอสมควร แล้วความสูงของดอกลำโพงนะครับ ตัวไอ P Audio มันจะสูงกว่านะครับ มีความที่ใหญ่กว่านะครับ ส่วนขนาดของหน้าดอกก็สูสีกันไม่ต่างกันมากนะครับ นี่ประมาณนี้ของ NPE ตรงด้านในกลวยนะครับ มันจะเป็นผิวขรุขระ ส่วนของ P Audio นะครับ มันก็จะเรียบเนียน ส่วนด้านหน้าก็นี่ครับ อันนี้ของ NPE ด้านหน้าจะมีรอยหยักด้วย ตรงหมวกตัวนี้ไม่มีสกรีนโลโก้นะครับ ของ P Audio นะครับ หน้าเรียบ แต่ตรงขอบตรงนี้นะครับ ก็มีรอยหยักแต่มีเยอะกว่าของ NPE ตรงหมวกไม่มีโลโก้นะครับอ้าวโอเค ต่อไปก็มาฟังเสียงของ NPE กันดูนะครับ โอเคแล้วทีนี้มาลองฟังเสียงของ NPE กันดูบ้างนะครับ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับของดอกลำโพง2รุ่นนี้ ก็เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ตัวนี้เป็นของ P Audio E12 300S นะครับส่วนตัวนี้เป็นของ NPE นะครับ ก็ สำหรับส่วนตัวนะครับเสียงก็มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นเสียงของ P Audio E12 300S ตัวนี้ เสียง mid low จะหนานะครับจะได้ในย่านของ mid low นะครับ ส่วนของ NPE ตัวนี้นะครับ จะได้ในย่านของ mid นะครับ mid ก็คือเสียงกลางนะครับ ก็ มันจะมีข้อเด่นข้อด้อยแตกต่างกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นของ P Audio เนี่ยเสียงจะได้เสียงที่หนามีความชัดนะครับ ส่วนของ NPE จะได้ ในเรื่องของเสียงกลางที่โปร่ง มีความกังวานนะครับตัวนี้มีความกังวานความใส ก็เนื่องด้วยสเปคคุณสมบัติมันไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าจะไปเล่น ก็ต้อง แยกงานนะครับถ้าอยากให้มันตรงกับงานให้มัน ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ให้มันตรงกับงานก็แล้วกันนะครับ ถ้าจะเอา E12 ตัวนี้ไปเล่นนะครับ ก็ ถ้าให้ผมแนะนำเนาะ ก็ให้เล่นเป็นระบบ4ทาง หรือ5ทางขึ้นไปนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันได้แต่ mid low ความก้องกังวานความใสมันไม่มีนะครับ ก็ถ้าจะไปเล่น ก็ควรจะทำเป็นตู้ที่ เล่นกับพวก cross 4ทางนะครับให้มันมีดอก mid ด้วยตัวหนึ่งนะครับ ตัว P Audio ก็เป็น mid low อีกดอกนึงก็เป็นเสียง mid ย่าน mid ไปนะครับ ก็เล่นแล้วเสียงมันจะออกมาครบ ถ้าเล่นตัวใดตัวหนึ่งเสียงมันไม่ครบมันไม่ครบทุกย่าน ก็ครบอยู่แต่มันไม่เด่น แต่ย่านเสียงในย่านนั้นๆมันจะไม่เด่นมันเสียงมันจะไม่ค่อยแฟตนะครับ ก็ ดูจาก ขนาดนะครับมาดูขนาดดูโครงสร้าง ตัวของ P Audio มันจะสูงกว่าเห็นไหมครับ มันจะเหลื่อมกันอยู่นิ้วมือหนึ่งนะครับ นี่ตัว NPE มันจะต่ำกว่า ก็วอยครับวอยคอยตัว P Audio มันจะใหญ่กว่านะครับ ส่วน NPE นะครับวอยคอยมันจะเล็ก แม่เหล็กตัวนี้ จะเล็กกว่านะครับ นี่ตัวนี้แม่เหล็กเล็กกว่า ส่วนของ P Audio นะครับ แม่เหล็กมันจะใหญ่ ใหญ่กว่าเยอะเลย มาดูที่โครง น่าจะเป็นโครงปั๊มทั้งสองนะครับ ตัว NPE โครงปั๊ม บางนะครับ ก็ไม่ค่อยมีลอนเยอะ ตัวนี้ความแข็งแรงอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ มีความหนากว่า ก็สังเกตเวลาเขาปั๊มนะครับ นี่เขาจะพับ ตามช่องเห็นไหมครับ อันนี้เขาพับเข้าไป เพื่อไม่ใช่พับสิครับพับหรือรีดไม่รู้นะครับ เข้าไป นี่นะครับ เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่มันจะมีสันด้วย ตัวนี้ก็มีแต่ แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้สันมันจะยาว แล้วก็ใหญ่อันนี้ มันเล็ก อันนี้ปั๊มมาเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรง มาดูที่กรวยนะครับ กรวยกระดาษ P Audio ด้านในนะครับ เรียบ ของ NPE มีผิวขรุขระอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ มันสเปคคนละอย่างก็ต้องทำมาคนละอย่างนะครับ ก็ ถามว่าจะไปเล่นงานแบบไหนดี อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ตอบตรงๆ ถ้าเป็นงานเครื่องไฟผมแนะนำให้ เล่นตัว NPE ตัวนี้นะครับ งานแนวเปิดเพลงฟัง เป็นตัวนี้ ตัวนี้มันเสียงกังวาน มันได้เสียงกลางที่ใส ได้เสียงในย่าน mid นะครับ ตัวนี้เป็น mid low mid low เลยนะครับ ตัวนี้ mid low หรือ mid bass ตัวนี้ ย่าน mid low เสียงเบส วูเฟอร์มันนุ่มนะครับ ตัวนี้นุ่มมาก เบสนุ่ม แต่ตัวนี้เบสไม่นุ่มนะครับ ถามว่า 2 ตัวนี้เบสเยอะไหม ก็เยอะพอๆกัน แต่ตัวนี้มันออกนุ่มๆ แต่ตัวนี้มันไม่นุ่มนะครับ มันออกกังวานออกไปทางด้านแข็ง ซะมากกว่านะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือความแตกต่างของเสียงก็ เอามาเปรียบเทียบกันลองดูนะครับ มาเปรียบเทียบกันเล่นๆดู ก็ อาจจะเป็นแนวทางให้สำหรับบางคนนะครับ ที่กำลังจะ เลือก ใช้ ลำโพงนะครับ แต่ละยี่ห้อ ก็ดูว่ามัน เสียงมันจะแตกต่างกันแค่ไหน แต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้ดูแค่เสียงแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูสเปค ดูค่าพารามิเตอร์อย่างอื่นด้วย ก็ไปใช้งานให้ถูกก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ถ้าเป็น ตัว P Audio นะครับ ไปเล่นพวกงาน folk song น่าจะเข้าท่านะครับ ตัวนี้เสียงมันหนาดี ก็ตัวนี้เป็นแนวเครื่องไฟเปิดเพลงน่าจะโอเค ตัวนี้วอยเล็กกว่านะครับ ตัวนี้ ทนกำลังวัตต์น่าจะน้อยกว่าตัวนี้อยู่ นะครับ ก็ รุ่นนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ใช้แต่ตัวนี้ อันนี้เอามาลองเฉยๆก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเล่นยาวๆจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ